แต่ถ้าเกิดว่าเราเกิดเหตุเป็นฝ่ายผิดและความเสียหายเนี่ยมากเกินกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะโดนลด สอง ขั้นจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาเป็น ยี่สิบ แล้วก็ลดลงมาเป็น ศูนย์ ก็คือถ้าเกิดว่าลดลงมา สอง ขั้น เราจะไม่ได้รับส่วนลดเลยในปีต่อไปนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมเติ้ลนะครับกับ Priceza Money ครับและความรู้ประกันรถยนต์ดีๆครับที่ผมจะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังกันครับซึ่งวันนี้ครับผมจะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังกันครับเกี่ยวกับเรื่องของประกันชั้นหนึ่งครับจะสามารถเคลมได้กี่ครั้งและถ้าเคลมเยอะจะเกิดอะไรขึ้นครับทุกๆคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าประกันชั้นหนึ่งเนี่ยที่เราทำกันในทุกๆปีเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราเคลมเยอะมากไปเนี่ยจะมีการจำกัดจำนวนครั้งไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังกันครับคำถามที่ว่าประกันชั้นหนึ่งเนี่ยเคลมได้กี่ครั้งคำถามเนี้ยตอบได้เลยครับว่าเคลมกี่ครั้งก็ได้แต่ก็มีประมาณสองโอกาสนะครับที่ทำให้เราหมดความคุ้มครองก่อนที่จะครบปีกรณีแรกเนี่ยก็คือการที่เรามีการเคลมนะครับแล้วเป็นฝ่ายผิดซ้ำกันหลายๆครั้งในช่วงระยะเวลาสั้นๆตรงนี้นะครับก็อาจจะมีโอกาสนะครับที่บริษัทประกันเนี่ยจะขอยกเลิกกรมธรรม์ประกันชั้นหนึ่งของเราก็ได้นะครับเพราะเนื่องจากเขามองว่าความเสี่ยงที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดบ่อยเกินไปนะครับแบบเกิดบ่อยๆทีๆในช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ยนะครับเขาก็ไม่อาจจะมานั่งรับความเสี่ยงให้เราได้ตรงนี้ก็มีโอกาสที่บริษัทประกันเนี่ยจะขอยกเลิกกรมธรรม์ของเราไปเลยนะครับ
Okay.
อีกกรณีหนึ่งครับก็คือกรณีที่เราเกิดเหตุชนนะครับแล้วความเสียหายของรถเราเนี่ยมันมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนะครับมันก็จะทำให้ต้องเกิดการคืนทุนประกันซึ่งเมื่อเกิดการคืนทุนประกันเนี่ยนะครับก็จะเท่ากับว่าความคุ้มครองของเรากับประกันเนี่ยสิ้นสุดลงเลยถ้าเกิดจะทำต่อเนี่ยเราก็ต้องซื้อใหม่แล้วนะครับอันนี้อีกกรณีหนึ่งและนี่คือสองกรณีเบื้องต้นครับที่อาจจะทำให้เราสิ้นสุดความคุ้มครองประกันชั้นหนึ่งได้ก่อนที่จะครบปีนั่นเองนะครับและนอกจากนี้ครับถ้าเกิดว่าเราเคลมและเป็นฝ่ายผิดบ่อยๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ยกเลิกประกันของเราเนี่ยจะมีอีกกรณีหนึ่งครับนั่นก็คือกรณีที่เราอาจจะเสียประวัตินั่นเองครับซึ่งการเสียประวัติเนี่ยก็จะส่งผลทำให้เบี้ยของเรานะครับเบี้ยประกันที่เราจะจ่ายในแต่ละปีนะครับในปีต่อไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นนะครับทีนี้จะเคลมยังไงนะครับถึงจะเรียกว่าเสียประวัตินะครับจริงๆมีหลักการอยู่นะครับไม่ใช่เคลมแค่ครั้งสองครั้งแล้วจะเรียกว่าเสียประวัติเลยนะครับแต่ว่าการคำนวณการเสียประวัติง่ายๆนะครับก็คือถ้าหากปีที่เราทำประกันปีนั้นๆนะครับเรามีการเคลมนะครับและเป็นฝ่ายผิดและค่าซ่อมครับหรือว่าค่าเสียหายที่เกิดจากการชนนะครับหรือว่าการเคลมครั้งนั้นเนี่ยมีมูลค่าเกิน
Okay.
สอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่าเบี้ยที่เราจ่าย หรือว่ามีมูลค่าเกิน สอง เท่าของค่าเบี้ยที่เราจ่ายนั่นแหละครับ เช่นจ่ายเบี้ยต่อปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่ค่าซ่อมรถของเราเนี่ยทั้งปีเลยนะครับอยู่ที่ สองหมื่น บาท อย่างนี้ก็คือถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งกรณีแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าค่าซ่อมนะครับถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ยเราจะเสียประวัติทันทีนะครับ และนอกจากนี้ครับ ถ้าเกิดว่ารถเราเนี่ยเคลมเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดติดกันหลายๆปีเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะเสียประวัติแล้วก็ต้องจ่ายเบี้ยเพิ่มเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะครับ ซึ่งเขากำหนดไว้ตามนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราเคลมเป็นฝ่ายผิดนะครับ และค่าเสียหายเนี่ยเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าในปีแรกเนี่ยนะครับจะส่งผลให้ปีต่อไปนะครับ เราต้องจ่ายเบี้ยเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากค่าเบี้ยปกติ ส่วนถ้าเกิดว่าเราเคลมเป็นฝ่ายผิดนะครับ และมีความเสียหายเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดกัน สอง ปี เราต้องจ่ายเบี้ยเพิ่มจากอัตราปกตินะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าติดกัน สาม ปีนะครับ ก็ต้องจ่ายเบี้ยเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าติดกัน สี่ ปีนะครับ หรือมากกว่านั้นนะครับ เราก็ต้องจ่ายเบี้ยเพิ่มอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากอัตราปกติ อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายิ่งทำเสียประวัติเนี่ยบ่อยๆขึ้นบ่อยๆขึ้นเนี่ยมันก็จะส่งผลโดยตรงนะครับต่อเบี้ยประกันของเรานั่นเอง ซึ่งก็คือถ้าเราเป็นฝ่ายผิดบ่อยๆนะครับ นั่นก็คือทำให้เบี้ยเราเพิ่มนั่นเอง โดยเพิ่มขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในกรณีที่ผมเล่าไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็เป็นกรณีที่เราไม่ได้มีส่วนลดประวัติดีมาก่อน เป็นแบบรถที่เราเพิ่งมาทำประกันเลยนะครับ แต่นะครับก็จะมีอีกกรณีหนึ่งนะครับที่เราเสียประวัติแต่เรายังมีส่วนลดประวัติดีอยู่นะครับ ส่วนลดประวัติดีคืออะไร ส่วนลดประวัติดีก็คือปีที่ผ่านมานะครับเราทำประกันแล้วเราไม่มีชนหรือว่าเรามีชนแต่ว่าเป็นฝ่ายถูกหมดเลยนะครับ ประวัติเราขาวสะอาดประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้เป็นฝ่ายผิดนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้รับส่วนลดประวัติดีมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในระหว่างที่เรามีส่วนลดประวัติดีนะครับ และเราดันเกิดเหตุแล้วเป็นฝ่ายผิด ตรงนี้เขาจะแบ่งออกมาเป็นสองกรณีนะครับ นั่นก็คือการที่ชนเป็นฝ่ายผิดความเสียหายไม่ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับชนเป็นฝ่ายผิดและความเสียหายเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันเนี้ยจะเสียประวัติทั้งคู่เลยนะครับ แต่ว่าจะเสียน้อยเสียมากเท่านั้นเองนะครับ ถ้าชนแล้วเป็นฝ่ายผิดนะครับ ความเสียหายไม่เกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันเนี้ยเขาจะลดประวัติดีเราหนึ่งขั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราชนเป็นฝ่ายผิดนะครับ และความเสียหายเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะลดประวัติดีเราสองขั้นนะครับ ตัวอย่างนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราได้รับส่วนลดประวัติดีอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ประมาณขั้นที่สองนะครับ เพราะ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เนาะ ถ้าเราเกิดเหตุและเป็นฝ่ายผิดความเสียหายไม่เกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีต่อไปนะครับ เราจะเหลือส่วนลดประวัติดีเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะลดลงมาเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดมาขั้นหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเกิดเหตุเป็นฝ่ายผิดและความเสียหายเนี่ยมากเกินกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะโดนลด สอง ขั้น จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาเป็น ยี่สิบ แล้วก็ลดลงมาเป็น ศูนย์ ก็คือถ้าเกิดว่าลดลงมา สอง ขั้น เราจะไม่ได้รับส่วนลดเลยในปีต่อไป นะครับส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราได้รับส่วนลดประวัติดีอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือขั้นแรกแล้วเราเกิดเหตุนะครับเคลมเป็นฝ่ายผิดมีค่าเสียหายไม่ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะอันนี้ลดหนึ่งขั้นนะครับก็จะเหลือจาก ยี่สิบ ก็มาเป็นศูนย์แต่นะครับถ้าเกิดว่าเราเกิดเหตุเคลมเป็นฝ่ายผิดค่าเสียหายเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะต้องโดนลดสองขั้นเนาะจริงๆแล้วนะครับแต่ว่าในหลักการปฏิบัตินะครับจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะเหลือศูนย์เหมือนกันจะไม่มีการเพิ่มเบี้ยนะครับต่อให้เป็นสองขั้นก็ตามนะครับจากที่คปภ.กำหนดไว้นะครับเราจะไม่ต้องจ่ายเพิ่มเราจะลดอยู่ที่ศูนย์ทีนี้นะครับก็น่าจะมีคนถามกันนะครับว่าถ้าเกิดเคลมประกันเนี่ยแล้วเบี้ยไม่เพิ่มเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมนะครับคำตอบก็คือก็เป็นไปได้นะครับถ้าเกิดว่าเราเคลมประกันนะครับแล้วเราเป็นฝ่ายถูกตลอดเลยนะครับเราสามารถที่จะเคลมประกันได้อยู่แล้วแหละถ้าเกิดเป็นฝ่ายถูกก็เคลมเคลมไปนะครับอันเนี้ยนอกจากเราไม่เสียประวัติแล้วเนี่ยเรายังได้ส่วนลดประวัติดีด้วยนะครับเพราะว่ามันถือว่าเราไม่ใช่ฝ่ายผิดเราไม่ได้ขับรถโดยประมาทนะครับส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราเคลมประกันแล้วเราเป็นฝ่ายผิดตรงนี้นะครับก็มีโอกาสที่เบี้ยจะไม่ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับอันนี้พูดถึงกรณีที่เราไม่ได้มีส่วนลดประวัติดีมาก่อนนะถ้าเกิดว่าเราไปชนเป็นฝ่ายผิดแล้วค่าเสียหายไม่ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในปีหน้าเนี่ยก็จะไม่ได้มีการเพิ่มเบี้ยอะไรของเราทั้งนั้นนะครับเบี้ยเราก็จะจ่ายแบบไม่ได้มีอัตราเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรนะครับจ่ายในราคาปกตินะครับแต่ก็จะไม่ได้ส่วนลดประวัติดีเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่ามีการเคลมแล้วเป็นฝ่ายผิดนะครับต้องบอกว่าจ่ายในเรทปกตินะไม่ใช่ในราคาเดิมนะครับเพราะว่าเบี้ยประกันนะครับในแต่ละปีเนี่ยจะมีความเปลี่ยนไปนะครับทุกๆปีเลยนะครับเบี้ยมันจะไม่เท่ากันสมมติปีนี้เราจ่ายอยู่หมื่นนึงนะครับปีหน้าเนี่ยเราอาจจะไม่ได้จ่ายหมื่นนึงนะครับเราอาจจะจ่ายหมื่นหนึ่งพันหรือว่าเราอาจจะจ่าย เก้าพัน ก็ได้นะครับเพราะว่าเบี้ยประกันเนี่ยเขาคำนวณตามความเสี่ยงของรถแต่ละรุ่นรถแต่ละปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกส่วนลดประวัติดีเนี่ยเขาก็จะลดเบี้ยนะครับจากเบี้ยประกันในปีนั้นๆเช่นกันครับไอ้อัตราเบี้ยที่เพิ่มจากประวัติเสียเนี่ยก็จะเพิ่มจากเบี้ยประกันในปีนั้นๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะเอาเบี้ยประกันปีปัจจุบันเนี่ยไปคิดของปีหน้าเนี่ยไม่ได้นะครับเราต้องรอเบี้ยปีหน้ามาถึงจะเอาส่วนลดหรือว่าเอาอัตราที่ต้องเพิ่มเนี่ยไปคิดจะได้ไม่งงกันครับเวลาเฮ้ยทำไมเบี้ยมันขึ้นสูงจังเลยทำไมมันลดเยอะจังเลยนะครับเหตุผลเพราะประมาณนี้นั่นเองก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับคิดว่าทุกๆคนก็น่าจะเข้าใจผลที่จะเกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเคลมหลายๆครั้งนะครับแล้วก็น่าจะได้คำตอบนะว่าจริงๆแล้วประกันชั้นหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการจำกัดไว้นะครับว่าเคลมกี่ครั้งแล้วเขาจะไม่ให้เคลมเพียงแต่ว่าก็ต้องระวังนะครับการเคลมเป็นฝ่ายผิดหลายๆครั้งนะครับในระยะเวลาสั้นๆก็อาจจะมีโอกาสที่จะโดนยกเลิกกรมธรรม์ได้นะครับตรงเนี้ยไม่ได้มีกำหนดไว้ตายตัวเนาะว่าจะต้องเท่าไหร่กี่ครั้งนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามันบ่อยเกินไปนะครับอย่างเช่นเดือนหนึ่งเคลมไปสัก สามสี่ ครั้งอะไรเงี้ยนะครับก็ อาจจะมีโอกาสโดนยกเลิกประกันได้นะครับก็สุดท้ายนี้ครับก็คือวันนี้เนาะช่อง YouTube ของ Priceza Money ครับเดินทางมาถึง สองร้อย ซับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้อยากจะถือโอกาสนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ให้การสนับสนุนเรากันนะครับทั้งกดซับกดไลค์นะครับมาคอมเมนต์กันนะครับเราก็อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็พยายามตอบทุกคอมเมนต์ให้เร็วที่สุดเลยนะครับสำหรับทุกๆซับแล้วก็ทุกๆวิวเนี่ยที่มาดูกันนะครับก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับเราในการทำคลิปต่อไปมากๆเลยนะครับก็หวังว่าทุกๆคนจะยังอยู่ด้วยกันนะครับไปจนถึงล้านซับไปเลยนะครับก็ฝากทุกคนนะครับติดตามเราต่อไปด้วยนะครับก็จะพยายามทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้แล้วก็จะพยายามทำตัวให้เป็นประโยชน์กับทุกคนในเรื่องของประกันรถยนต์ต่อไป
Okay.
นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ